สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ป้อมารีวิวรองเท้าอีกหนึ่งคู่ ซึ่งถ้าไม่รีวิววันนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีโอกาสแล้วล่ะครับ นั่นก็คือคู่นี้นั่นเองครับ ตาแดน นี่ไง รองเท้า Endorphin Pro Plus นั่นเองครับ นี่ อ่ะ ดูกันเต็มถึงรอบนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ มันเขลอะนิดนึงนะ เพราะว่าผ่านมาหลายมือแล้ว <laughs> เดี๋ยวย้อนความกันสักนิดนึงก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Saucony นะครับเขาก็มีรองเท้าหลายรุ่นนะ Endorphin Endorphin Speed นะครับ Endorphin Pro ใช่ไหม แล้วก็มี Endorphin Shift อ่ะคอลเลกชันนี้จะมี สาม ตัวนะครับ รุ่นแรกผ่านไป รุ่นที่ สอง ออกมาก็มี Pro สอง Speed สอง มี Shift สอง Shift สอง ยังไม่เข้าไทยนะครับ ก็มี Pro สอง ตอนนี้เข้ามาแล้ว Speed สอง ก็เข้ามาแล้วนะครับ ปีนี้เนี่ย ไม่นานมานี้เองเราก็จะเห็นภาพหลุดของรองเท้ามารุ่นหนึ่งนั่นก็คือไอ้คู่นี้นะครับ Pro Plus เนี่ย ที่จะเป็นตัวที่ท็อปเข้าไปอีก เหนือขึ้นไปอีก เหนือยิ่งกว่าตัว Endorphin Pro สอง อีกนะ แล้ววันนี้มันก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ กับ Endorphin Pro Plus นั่นเองครับ สิ่งที่คู่นี้เนี่ยมันต่างจากเดิมใน Pro สอง นะ เดี๋ยวผมหยิบ Pro สอง ให้ดูก่อนด้วย นี่ในมือข้างนี้ผมคือ Pro สอง นะ และนี่คือ Pro Plus นะครับ อ๋อ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคู่นี้เนี่ย ไม่ได้เป็นไซส์เดียวกับผมที่ผมใส่เป็นประจำนะครับ ปกติผมจะใส่ สิบ ยู เอส นะฮะ คู่นี้ เก้า ยู เอส นะครับ หายไปหนึ่งไซส์เลยนะ แต่ผมก็พยายามยัดแหละ มันก็พอใส่ได้ <laughs> คือ สิบ ยู เอส เขาไม่มีให้ครับ ก็มันออกวันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหม ผมก็เอ๊ะ ยังไงดีก็เลยติดต่อไปที่ REV ถามว่าพอมีตัว sample ให้ลองบ้างไหมนะครับ เขาก็ มีมีคู่เนี้ย เก้า ยู เอส ซึ่งเขาก็จะเวียนเวียนใส่กับในพนักงานเขาอะไรเงี้ยครับ ผมก็โอเคเอามามาลองหน่อย ก็ใส่ได้ใส่ได้ แต่ก็จะพอดีเป๊ะมากเลย ใส่วิ่งแล้วไม่ค่อยสบายนะครับ ก็พอลองได้นิดหน่อย พอจะได้รู้ feeling ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อกลับมา อันนี้คือ Pro สอง นะครับ อันนี้คือ Pro Plus ทีนี้ ถ้าเราดูเนี่ยครับ สิ่งที่ เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือคู่นี้เนี่ย เขาวางคอนเซปต์ว่าจะต้องทำให้น้ำหนักมันเบาที่สุด โดยที่อ้างอิงจากพวกรองเท้าที่เป็นรองเท้าตะปู Spike shoe ทั้งหลายอะ ถ้าเพื่อนๆคุ้นเคยกับการแข่งขันกีฬากรีฑาที่เป็นประเภทลู่นะครับ วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย สองร้อย เมตรหญิง สี่ร้อย เมตร ข้ามรั้ว หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน หมื่นหนึ่งเนี่ย ถ้าเห็นกีฬาประเภทลู่นะครับ เขาจะใส่รองเท้าที่เขาเรียกว่า Spike shoe หรือว่ารองเท้าตะปู รองเท้าตะปูเนี่ยจะมีความเบามาก เบาสุดๆเลยอะ upper ก็จะบางนะฮะ upper ก็จะบาง และพื้นพื้น midsole เนี่ยก็จะบางเฉียบเป็นแบบ แทบจะไม่มีการ support ใดๆเลยนะครับ แล้วก็มีตะปูอยู่ข้างหน้าเพื่อ เพิ่มแรงยึดเกาะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักวิ่งที่ใช้รองเท้าตะปูวิ่งในสนามลู่ก็จะเน้นเรื่องทำความเร็วเขาจะลงบริเวณหน้าเท้าจิกปลายเท้าแล้วก็ตะกุยไปตะกุยไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของคู่นี้คือพยายามออกแบบให้มันใกล้เคียงกับรองเท้าตะปูมากที่สุดก็คือรีดน้ำหนักลงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โดย ถ้าดูจากภาพรวมเนี่ย โครงสร้างจริงๆทุกอย่างไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ Midsole ก็คือตัวเดิมเลย เขาใช้ midsole ตัวเดิม PWRRUN PB นะ PWRRUN PB นะครับ แล้วก็มี carbon plate ที่เป็น S-Curve แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากคือเขาไปลดน้ำหนักตัว upper ลงนะ ลดน้ำหนักนะครับ ผมพยายามดูนะว่าเขาเรียกว่าอะไร คือเขาบอกว่าเขาใช้เป็นหนังกลับ แล้วก็พยายามลดตะข่าย ลดการเย็บทุกอย่างลงให้หมด แต่ดูวัสดุแล้วมันก็ มันมันเหมือนจะเป็นผ้าไหม ผ้าแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าเท่าไหร่นะครับ มาต่างจากรุ่นที่สองอ่ะ เนี่ยถ้ารุ่นที่สองพวกนี้เป็นเป็น mesh เป็นผ้าเนี่ยจะเห็นชัดเลยเป็นผ้านะแต่รุ่นนี้แต่ตัวเนี้ย Pro Plus มันไม่ใช่ มันเบากว่าเยอะเลยนะครับ สิ่งที่ เขาพัฒนาขึ้นก็คือตรงนี้แหละ พยายามปรับ upper นะครับ ไม่มี heel cup ไม่มี heel counter ด้านหลังนี่ heel counter ตรงนี้ heel counter เนี่ยไม่มีเลย อ่อนนุ่มแบบพับแบบนี้ลงไปเลย นี่ นะนี่ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ ยังพอมียังพอมีโครงแข็งอยู่บ้าง แต่นี่ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ยังพอพับพับลำบากอันนี้พับง่ายมาก แล้วก็ตัวเนี่ยที่ผมบอกไปว่าไอ้ตรงนี้ก็จะทำให้มันบางเบาที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ ลิ้นรองเท้าก็เป็นแบบบางเหมือนกันนะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ดูเอาโซหน่อยนึงนะฮะนี่นะ นี่ผ่านกันมาหลายเท้ามากนะครับคู่นี้ <laughs> ผ่านกันมาหลายเท้าจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างฮะ ดูเอาโซแล้วผมว่ามันบางกว่าหน่อยนะครับ อืม เอาโซจะบางกว่านิดนึงนะฮะ ก็คง พยายามหาวิธีที่จะรีดน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้แหละ เอาโซก็จะบางกว่านิดนึงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมใกล้ๆ ดูใกล้ๆนะ pattern ทุกอย่างอะไรมันมันไม่ต่างกันเลยครับนะฮะ คู่นี้นะครับไม่ต่างกันเลย น้ำหนักก็ที่ผมอ่านมาจากในสเปคนะครับ ต้องต้องขออนุญาตจริงๆ เพราะว่า คู่นี้ผมไม่มีตรงไซส์นะครับ ผมไม่สามารถวัดไซส์ให้มันแบบพอดีพอดีได้ คู่นี้ Pro Plus เนี่ยจะเบากว่าเบากว่า Endorphin Pro สองเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ ยี่สิบ กรัม คู่นี้ถ้าเกิดเป็นไซส์ไซส์ เก้า ยู เอส นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม คู่นี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก็เกือบเกือบยี่สิบ กรัมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ offset อยู่ที่ แปด ส้นเท้าสูง สามสิบห้าจุดห้า หน้าเท้าสูง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ PWRRUN PB เป็น midsole นะครับ เสริมแรงสะท้อนด้วย Carbon Plate Size S Curve และมี Speed Roll นะที่ช่วยในการก้าวเท้าเพิ่มความลื่นไหลแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น Key Feature ของ Endorphin Pro ที่ยกมาทั้งแผงนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเท่าไหร่ feeling ในการใส่บ้าง ไปลองใส่มาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ผมไปลองใส่มาวิ่งมาสั้นๆนะครับ ก็คือ feeling มันได้เหมือนกับตัว Endorphin Pro ไม่มีผิดเลยครับ เพียงแต่ว่าความเบาที่ได้มากกว่าเดิม อันนี้จะสัมผัสได้ว่าคู่นี้จะเบาขึ้นกว่าเดิมนะครับ เวลาวิ่งเราจะรู้สึกว่าเออมันเบาลงอีกนิดนึงนะ แต่การ support แรงสะท้อนที่ให้กลับมาจากตัวโฟม ทุกอย่าง Speedroll ในการทำงานของมันนะครับ มีเหมือนเดิมมีเหมือนทุกประการนะครับ คู่นี้เหมาะกับใครครับ สำหรับ Endorphin Pro Plus เนี่ย ถ้า ผมจะแนะนำนะ เพื่อนๆคนไหนที่ ใส่ Endorphin Pro หนึ่ง ชอบ ซื้อ Pro สอง แล้วนะครับ และยังชอบอยู่นะ ไม่มีปัญหาเรื่องข้อทงข้อเท้าอะไรที่เขาเจอกันนะครับ ว่า heel counter มันไม่ล็อกข้อเท้าอะไรเงี้ยทำให้เท้าล้มอะไรถ้าไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วไม่อยากคาใจสำหรับซีรีส์นี้ก็ไปต่อที่ Pro Plus ได้เลยนะครับ วางจำหน่าย ยี่สิบแปด กันยายนนะ คู่นี้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะแพงกว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนเปิดตัวตอนนี้ลดราคาอยู่แล้ว แต่คู่นี้นะครับ เปิดตัวมาราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และมีเพียง สี่ร้อย คู่ในประเทศไทยเท่านั้น สี่ร้อย คู่นะ น่าสนใจนะครับ อย่าลืมแวะไปดูได้นะครับที่ ref dot co dot th นะ แล้วก็ร้านค้าที่ Ref Runner นะครับ แล้วก็ร้านค้า dealer ของทาง Ref นะ ที่ผมเห็นขายก็จะมีที่ Ali Running ก็จะมีนะครับ ที่ Banana Run ร้านพี่ยงก็มีเหมือนกัน สุดท้ายนี้นะครับ เพื่อนๆที่ เห็นคู่นี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกับ Endorphin Pro Plus บ้างนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงกับรองเท้ารุ่นนี้ สีนี้คิดว่าน่าจะออกสีเดียวนะ แต่ผมว่าถ้ามีสีอื่นน่าจะสวยนะ ผมเห็นมีคนทำตัดต่อเป็นสีดำสวยดีนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดีลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ